เห็ดถ่านกำลังงามๆเลยพี่น้อง
สวยเลยครับผม
เมียนเมดอโลด ออกขึ้นโมเป็นกลุ่มเลย
เอายาวพี่อ้วนยาวยาวยาวพุ่น
นี่แต่ดอกงามๆเลยคุณนะ
พุ่นพุ่นแม่นเบิดได้แม่เต้ยพุ่น ดอกนึงเอียงนู่นๆพี่แม่เต้ยบาน เปิดแน่แม่เต้ยจักดอกจักดอกจักดอกอุ้ย
เป็นกลุ่มโอ้ ย
สวยๆเลยครับผม
สี่ดอก มันคืองามคักแท้
สี่ดอกงามๆเลยครับผม
อะ
สวยสวยๆเลยครับผม สองตุ่มหนึ่งสี่ตุ่มสวยๆครับผม เป็นแต่ขามฝากไปแล้วครับผม เดี๋ยวจะไปเตะครับมันมันครับผม
หน่อยกำลังออกมาดอกนี้หน่อยเลย กำลังมีเนาะ เห็ดถ่านน้อย ตัวนี้สิเป็นเห็ดผึ่งเห็ดละโงกแล้วพี่น้องเห็ดละโงกมื้อนี้กะ
มันคักอีกครับผม
มานละ มานหลายเติบอีหลีเนาะมื้อนี้เนาะค่ะก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว เอฟ ซี ทุกท่านทุกหม่องทุกบอน ขอสวัสดี เอฟ ซี ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศค่ะมื้อนี้นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกกับพาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าในมื้อนี้เนาะ
แม่น
สิโศกสิมานบ่เห็ดกะเริ่มหน่อยลงเรื่อยเนาะพ่อเต้ย
แม่น
หากะยากเมื่อวานนี่ก็มานเห็ดละโงกอยู่พี่น้อง กะเทิงตูมเทิงบานเนาะเมื่อวานเมื่อวานกะบานหลายเนาะมื้อนี้สิโศกสิมานเฮ็ดหยังแหน่ไปลุ้นไปส้มกันได้เลยจ้า
แม่น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว เอฟ ซี นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกคู่ก้นคู่หม่องคู่บอน พอกันในเสาร์วันที่สิบห้ากรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกเขาป่าน้องเมฆตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเข้าป่าคือเก่าแล้วครับผม ชวนหัวละหมื่นน้อยละหมื่นใหญ่คือเก่าแล้วครับผม ไปลุ้นไปชมมึงกับพ่อเต้ยแม่เต้ยเบิ่งจะหมานบ่ครับมื้อนี้ไปลุยกันเลยครับผมร้อนมาจากไหนบ้าน
ดอกแรกแหกมานของมือ
ขาเพิ่นก็สั่นเลยแม่เต้ย
เฮ็ดผึ่งเขาใหญ่พี่น้อง
มันหมานครับผม
งามๆเลย
เพิ่นแม่เต้ย โอ้ยก็บ่ใหญ่แม่งกัดเพิ่น
แม่น มีเท่านี้บ่ฮะ
งกเหลืองครับผม โอ้ถ้าผลบานหลายครับผม อ้าวลุ่นไปครับพ่อเตยครับผม พ่อเตยขี่รถไปถาพ่อเตยครับผม อืม งามเลยครับ สวยๆโอ้ดอกใหญ่ครับผม สวยๆครับผม ดอกบานก็เอาครับผม บ่เหลือให้พ่อเตยพ่อตูมครับผม กลุ่มนี่ บานเก่าครับผม เอาไปเฮ็ดเสือเพิ่นครับ โอ้โหเสียดายเลยผม งามๆเลย แต่ดอกใหญ่ๆมุกๆครับผม เนาะตูมเพิ่นบานเนาะคือหลีอยู่ไหนแต่ว่าไง โอ้ขาวครับผม บานพวกงามๆแล้วครับผม อ่าพอตูมนึงครับผม กำลังไข่ครับ สวยๆครับผม ก็แดงแกงหวานครับผม เครื่องบานเครื่องทุมครับผม แล้วน้อมกลุ่มเพิ่นครับผม สวยๆเลยครับ ก็แดงแกงหวานครับผม ส่วงนี้เฮ็ดหน่อยครับผมอีกแยกกันกับเมเตย อืมสวยๆเลยครับ งามๆครับผม นี่เผิงบกวาครับผม พลงคนเพิ่นเดินเฮ็ดเผิง เขากำครับผม เพิ่นแหงหน่อยครับผมแหงออกอยู่หกครับผม
โอ้ยหายากแห้งพี่น้อง
โอ้นี่ดอกนึงไม่เต้ย
อ่ะยังมีหมูอยู่
แม่นอ้าวสวยๆเลยครับผม
สองตัว สองตูมสองตูม
อ่า รุ่นยาวๆครับพ่อเต้ยแม่เต้ยครับผม
สิมานบ่
ป๊าดเสลีอยู่ไหนแต่ครับบ้านนี่
จะมีดอกใหญ่เด้อค่ะเตยเด้อ
ป๊า ด อ่ารุ่นไปเรื่อยๆแล้วครับผม
ละโงกขาว สวยๆเลย ได้สองตูมแหลกแหกมันละเด้อ
อ่าลุยไปเรื่อยๆครับผม
ละโงกขาว
อืมมากูมือกันในบ้านคือเก่าเนาะไม่เตย
ก็เตยซองบดีกันเนี่ยเบิ่งเด้ออะ
แม่นอ่ามันหมานครับผม
บานก็เอาบานแล้วเนาะ
แม่น
งามอยู่บานก็ได้
อืมสวยๆครับผม
ซองมักลายดอกหนึ่ง
บ้านเขาใส่ตาพอเตยซะก่อน
ไปปีงปนเสียเปิดเท่านั้น
แม่น
ผิดแมนมัด
โอ้ ว่านพอเตยย่างขามไปเฉย
ออกอยู่หก
มันออกหกเนี่ยครับผม
ซองบดีก็บ่เห็น ละโงกเหลืองมักลายดอกหนึ่ง อ่ะหาไปเรื่อยๆเลยพี่น้อง
ช่วงนี้เฮ็ดหน่อยครับผม
เฮ็ดหน่อยแห้งเนาะ
แม่น
เฮ็ดหยังพอเตยนี่ไหม
อืมละ
คันหูหนูก็บ่แม่น
โมเมนโมเมน
งามแห้งเนาะ สัว
ลงมาจากไหนอีกบาด
สัวสิมานแต่ละดอกเนาะอ้าวยังงามอยู่เลยพอเตย
อ้าวมันหมานอยู่ครับผม
แดงข้ามเด้อนี่
แม่น หมานในทานแล้วครับผมบาด
ทานหน่อยพี่น้อง
แม่นโอ้งามๆเลยครับผม
กำลังเนาะ
สวยๆครับ
เพิ่นนี่บ่สิออกมาพ่อเตย
แม่นพูดพูดดอกนึงแม่เตย
เฮ็ดหยบ
เปิดเบิ่งได้เด้อนะใบตองในมือเจ้าคือๆอยู่เด้
แม่นแม่น
เออนี่นี่ปกอยู่นี่นี่เออแม่นเบิดเพิ่น
แม่น
อ่าสวยๆเลยครับผม
อ่ะ กำลังเนาะ
แม่น กำลังงามครับผม เปิดไปเบิ่งหน่อยใบตองนู่นนี่นี่ อ่ารุ่นไปเรื่อยๆครับผม
บ่มี
อ้าวจะอีของดำเลยไม่เตยเฮาบานปาดครับผม แม่นเบิดครับโอ้งามแม่ครับผม
เฮ็ดทานพี่น้องเฮ็ดทาน
เห็ดทานครับผมเห็ดทานครับ
ทานหน่อยออกมาแล้วเด้อบาด
เบิ่งครับผม
เป็นหมู่เป็นกลุ่มเลยแม่นเบิดเลยพี่พ่อเตย
พูดแม่เตยยืนเฝ้าเลยผม ปาดพี่แม่นเบิดครับผม
ดอกดำๆแน่เด้อพี่น้อง
นี่น้อยๆแน่ๆแม่เตยเอ้ยพี่ไต่ไปตองครับผมแม่นเบิดครับผม
แม่นแม่นเบิดนี่เป็นสายมาเลย
พี่แม่นเบิดครับผม
พี่เอาทั้งพี่ก้อนก็ได้
อืม แม่นเบิดครับผม
ดอกน้อยๆ
ปาดอ้าว เจ็บมาแม่เตยบานเจ็บมา
อ่า นี่ถูกหลุนเลยเด้อบัดนี้เด้อ
เอ อ
ตัวนี้บ่งาม
เอา เขาดงเฮ็ดทานแหละครับผม
อืม
นี่คือบอกเลยเรานี่แม่เตย
เออเอาอยู่
ปาดแม่นเบิดตัวนี้
เอาอยู่
อ้าวลุ่นไปเรื่อยๆครับผม
มีบานมีตูมเนาะ
แม่น
เมื่อวานก็บ่ได้บ่ได้ซอง
ปาด แม่น
ว่าแต่เพิ่นบ่ออก นี่ ตัวนี้บ่งาม
ตัวบ่งามบ่เอาแม่เตยเอางามๆครับผม
บ่เอา เอาดอกสวยๆเลย
อืมสวยๆเลยครับ
ติดหมู่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
อ่ามันหมาเนี่ย โอ้เฮ็ดหยังล่ะครับผม เบิ่งเบิ่ง
เอาไปซิมไปยังพ่อเตย งามเฮเลี้ยงดาดปาดเลย
ลิ้นสิบ่แข็งบ่ครับผม
<laughs>
แต่ย่านลิ้นแข็งครับ
อุ้ย เอ้าเพิ่นยังสะออนเฮ็ดกินบ่ได้อยู่
สวยๆจ้าละฮะ พี่น้องเพิ่นกินได้ฮะเพิ่นคอมเมนต์ใจกินได้อยู่เด้อพ่อเต้ยใช่ป่ะ ไปเรื่อยๆครับผมโอ้นี่เลาะค่ะครับ
เมียนเมื่อตลอด
แม่นเบิดนี่แม่เต้ยข้างหลังเราใบตองต่ำๆเปิดเบิ่งในแถว
ฮะ เมียน แนมซ้ำหนึ่งบ่ฮู้ว่าเป็นเฮ็ดเลย
นั่นแหละแถวนั่นแหละเห็นบ่น่ะที่ที่พี่อิน เออซ้ำเตี้ยดอกละค่ำละค่ำพอดีแสบครับผม
โอ้ยมันนี่ ว่าสิได้เปิดเด้อนี่เนาะ
อ้าว
แล้วโงกก็บ่ทันปาน
เปิดไปเรื่อยๆครับผม
ใดเลยมื้อนี้
แม่น
มาขอเฮ็ดทานเอาเฮ็ดทานก่อน
เอาเฮ็ดทานก่อนแหละครับผมแม่นบัด แม่เตย ตามล่าเฮ็ดทานก่อนครับผมบัด ทานหน่อยครับผม
อ๋อ
หนึ่งจุแก้ว
เสียบเด้อ
แม่น
หวาน
อ่าแม่นบ่ครับผม
แต่สีสันเพิ่นบ่ให้ซื่อๆ
ทำดีทำดูครับผม
<laughs> อ่ะ ตัวนี้ก็แม่นเด้นี่
อืมเบิดเลย
ตัวนี้มุนหมดเลยนี่เต็ง
หมุนพูนพูนพูนแม่นเบิดเด้อผม
บ่เห็นเพิ่นก็เลยอัน สีสันก็แนมเนี่ย
ไปเรื่อยๆเลยครับผม
อ่ะ เก็บเฮ็ดทานก่อนพี่น้องดอกนี่บ่เอาเนาะ
บ่บ่บ่
เอางามๆดอกสวยๆเลย
อืม นี่
แกงหวานๆพี่น้องหนึ่งจำแจวจุแจวหวานๆ
คักมาแน่โอ้ยแม่นเบิดได้แม่เตย
อือหือแม่นหมด อ๋อ เฮ็ดทานออกมาเฮ็ดแนวอื่นย่านยบอยู่บัดนี้
แม่นอ้าว
พูดแม่นหมด
แม่นเบิดแล้วครับผม
อือ
โอ้ยสีดอกมีแต่งามแม่เตย สวยๆเลยครับ
พ่อเฮ็ดแนวอื่นบ่ปานใดเนาะ
แม่ ไม่เตยยัง
ดอกตุ่มๆสวยๆ
หมูเพิ่นพ่อดวงเฮ็ดลงพ่อเตยพ่อดวงเฮ็ดทานแล้วครับผม สวยๆเลยครับ
ทานก็งามๆดอกนี่เอาบ่
แม่ บ่บ่บ่เอาดอกบ่
ดอกบานเพิ่นเนาะ ดอกงามๆขาวอวบเลย
สวยๆครับผม
ดอก พอดีงามๆเลย
เอาไม่เตยเจ้าพอดีงามๆเลย หลุนแล้วครับผม
หนึ่ง แสบๆเลยแนวนี้
มามาแล้วไม่เตยเนาะ
ดอกงามแฮงพี่น้องเอ้ยเฮ็ดทานเฮ็ดทาน
เอ้าอยู่บนผัดไม่เฮ็ดเผิงดำไม่เตย
เอ้านี่
ติดกันเลยครับผมเฮ็ดเผิงดำครับผม
ผึ่งดำก็ออกมาพี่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 อีกพอเตอ
เอาใช่ละ อ้าวออมกันกับเฮ็ดทานครับผมบ่าย
เฮ็ดทาน นี่
โอ้
แม่นหมดเลย
ยแม่นเบิดเลยครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งอู้
สวยๆเลยเอาเปิดให้พ่อเตยถ่ายรูปแล้วครับผมโอ้งามแม่ครับผม
บักหลายดอกเนาะ
สวยๆเลยครับผม อืม
อืม ออกนำกัน ถึงเฮ็ดทานเฮ็ด ผึ่งดำ ดอกพอดีงามเลย
สวยๆครับผม
เฮ็ดทานกำลังงามๆเลยพี่น้อง
สวยๆเลยครับผม
แม่นหมดเอาโลดนะ ออกเป็นหมู่เป็นกลุ่มเลย เอ้ยงามแฮง ผิด กำลังตะปุตะปิเลย
โอ้พญาวัน ใส่กระตานี่เหรอประเดี๋ยวนี้ อ่าอ่ามันหมานมันหมาน
เฮ็ดทานหน่อย ทานหน่อยทานหน่อยตัวนี้ก็บานงาม
อ้ำ เอ็ดทานหน่อย สวยๆอยู่คือเบาเลยดอก
เอาอยู่เอาอยู่ เห็นดอกนี่งามก็เลยเอาดอก
แม่นเบิดครับผม แม่นเบิดครับผม
อืม ออกเป็นหมู่เป็นกลุ่มเลย นี่แต่ดอกงามๆเลยมันนี่
เอายาวพญาอ้วนยาวยาวยาวพุ่น
นี่แต่ดอกงามๆเลยพุ่นนะ
พุ่นพุ่นแม่นเบิดไอ้แม่เต้ยพุ่น ปาดเอายาวพญาอ้วนยาว ดึกดึก
เอาเก็บน้ำกันคนละฟังคนละฟัง งามแหงเบิ่งเบิ่งพ่อใหญ่อ้วนเพิ่นก็ยาวขนาดเลยพุ่น
บ่พันเอิ้นเมียเด้อพญาอ้วนนี่นี่ดอกนี่แม่นเด้อนี่
เจ้าดอก
ฮะ
เอิ้นก็บ่เกี่ยมเจ้าได้
เอออ่าบุกบุกบุก
เพิ่นบ่ เมียเพิ่นบ่มาเฮ็ดทาน
ปาดแม่เต้ย ยินแต่เสียงแว่วๆครับผม เมียพญาอ้วน
เต็มมือแล้ว เต็มมือข่อยแล้วบัดนี้
อ่าบุกบุกครับผมนี่ดิแม่นเบิดตัวแม่เต้ยนี่
เมียนเมียน อะ
พญอ้วนเหยียบทิ่มกับพนันบาน
เดี๋ยวก็มันได้คิดว่าไก่ข่อยมันก็เป็นแนว
เอาเก็บเก็บเก็บพูด
<laughs> ดอกงามๆเลย
ดอกงามๆสวยๆเลยครับผม
พี่น้องก็มา มานคือกัน มาหอดพอดี
พูด ข้างหุ่มๆเลยทั้งหมดครับผม เอาเอาเจ้าเจ้าเท้าเจ้า
สวยเลย อะเฮ็ดแนวอื่นบ่มีห่างๆก็ได้เฮ็ดทานก็ดีเลยละช่วงนี้
งานครับผม
ลายเลือดสวยๆเลยวะนี่ อ่ะเฮ็ดทานก็ได้เก็บกับพี่น้องเพิ่นหลายเติบเนาะพ่อเตย
เนียนเอาเป็นแต่ขามฝากไปแล้วครับผม เดี๋ยวจะไปเตะครับมันมันครับผม สวยครับผม อืมอาจจะมันครับ สวยครับผม ทีครับ ดอกนึงเอียงนู่นๆพี่แม่เต้ยบาน
อืม
เปิดแน่แม่เต้ยจักดอกจักดอกจักดอกโอ้ย
เป็นจุ่มบ่ ย
สวยๆเลยครับผม
สี่ดอก มันคืองามคักแท้
สี่ดอกงามๆเลยครับผม
ฮะ
สวย
ยังมีหมานอยู่พี่น้อง
แม่ ว่าหันพ่อเต้ยก็ไปพ่อจุ่มนึงครับผมว้าว
ว้ายขาหัก
สวยเลยครับผมอ่ากินไปเรื่อยแม่เต้ยพุ่นอีก
แม่เตยกับหมานเฮ็ดผึ่งดำอยู่วังหันแยกกันเนาะ
อ้าวหากี่แล้วแม่เต้ย อ้าว
อืม
งามครับผม ปุ้ยเห็ดโพนนี่
มันคืองามคักแท้
สวยๆเลยครับพี่ๆอีกดอกไม่เต้ย
อืม
อืม
มาสวยกับมันคือเก่า
อ่ามันหมานครับผม เสียงงูพนเอินก็สะเนือนแล้วครับผมอ่าลุยๆครับ
อือตัวนี้ขาเลือกแค่
มันหมานทุกคนเด้อครับผม
บ่ได้สุดอีกแล้วอ่ะ
อ่าอ่า
ทำนี่ก็เอา
ครับผมพ่อเตยได้กลุ่มหนึ่งครับเห็นแล้วกู
สวยๆเลย
เก็บไปเตตาไม่เตยตัวนี้ตาเฮ็ดทานครับผม
อืมสวยๆเลยอ่ะ มามานเฮ็ดละโงกละเด้อบาดนี่
อ่ามันหมานครับผม เหลืองอกแน่เผิงดำแน่ครับผม สวยๆเดี๋ยวต้องปกไว้เลยบาน
อ๋อว่าแต่สิบ่มีหมูเนาะ
ไปเรื่อยๆครับผม
ละโงกขาว
สองตุ่มสวยๆไม่เตะ
ยังเหลือดอกงามไว้ทาอยู่เนาะ
อ่าไปเรื่อยๆครับผม
ละโงก ว่าแต่สิบ่มานก็ยังมีมานพอได้เก็บอยู่เนาะ
แม่น
สวยๆเลย
อ่าพอเตยบ่ได้เข้ามาพี่พี่น้องเมื่อวานโอ้ดอกคนครับผม อ่าเดี๋ยวอยู่สองจูมครับ เฮ้ยขาเพิ่นครับผม สุดยอดเลยครับ สองจูมาไข่ก็บ่เหลือครับผม ดอกบานเพิ่น ขาเพิ่นครับผม โอ้ยว่าพ่อเตยบ่ได้ผ่านครับผม อืม แต่ละดอกครับผม สวยๆทั้งนั้นนะ สวยงามเลยครับผม จุ่มนี่ครับผม นี่ครับครับผม สวยๆเลยครับโอ้ยจุ่มมันครับผม เห็นกับกำเมเตอร์ครับผมอีกสองจุ่มเมเตอร์
เฮ็ดหน่อยแห้งพี่น้อง
แมน
ย่างจนเมื่อยจนเหงา
อ่ามันหมานครับผม
แยกกันหาแน่ล่ะ สวย
อ่าสี่จุ่มสวยๆครับผม เห็ดบ่หลายพี่น้องแยกกันหาก็ไม่เตอครับผม อืมดอกสวยๆงามเลยครับผม สวยๆครับผม งามๆเลย สวยๆเลยครับผม โอ้ยสองตุ่มหนึ่งบานครับ ตัวกระแม่นครับ พอกันย่ามบานครับผม อ้าวก็ยังดูดีอยู่ครับผม สวยๆเลยครับ อีกสองบานครับผม
ค่ะพี่น้องก็สรุปคลิปในวันที่สิบห้า กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง นักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเข้าป่านำเฮ็ดคือเก่าเนาะพ่อเตย
แม่น
เข้ามาไม้แรก ก็ไปได้เฮ็ดเผิงเขาใหญ่ดอกหนึงเนาะพ่อเตยไม้สองกะ
แม่น
เฮ็ดทานเนาะพ่อเตยเฮ็ดทานหน่อยกำลังออกมาดอกน้อยๆเลย
แม่น
กำลังมีเนาะ
แม่น
เฮ็ดทานหน่อย ตัวนี้สิเป็นเฮ็ดผึ่งเฮ็ดละโงกแล้วพี่น้องเฮ็ดละโงกมื้อนี้กะ
หมานคักอีกครับผม
มานละ มานหลายเติบอีหลีเนาะมื้อนี้เนาะ
นี่ ที่ได้โลอยู่หรอกครับผม
แม่นละโงกบานก็มีตูมก็มีในมื้อนี้เนาะ
แม่น นี่
มานคือเก่าพี่น้องเฮ็ดออก ก็บ่ปานใดเด้อพี่น้องเฮ็ดออกห่างๆแต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดแดงน้ำหมากถึงโซนแม่เตยมานี่ก็มีแน่เนาะ
แต่ว่า แม่น
พอได้เก็บเฮ็ดทานก็เห็นมาแล้วเนาะในมื้อนี้ กำลังดอกงามๆเลยตูตีอีเลยมื้อนี้ ก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกทุกหมองบอนเด้อพี่น้อง มื้ออื่นก็พบพ้อกันใหม่สิโศกสิมานเฮ็ดหยังแหน่ในป่าน้องเมฆเฮาเนาะมาลุ้นมาส้มเบิง สำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม